โอเคในคลิปนี้ก็ จะมาเล่น Dandy's World นะครับ อืม item นั้นก็เริ่มเลยดีกว่า อ๋อแล้วบอกไปวันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นตัวเอ่อน้องกอรี่นะครับ อ่าคนที่เหลือยังไง คนที่เหลือว่าไง อ่าคนที่พร้อม อ่าบางจะมีบางคนที่อ่าจะเปลี่ยนตัวหรือไม่ก็เปลี่ยน item นะครับ โอเคเป็นคนพร้อมแล้วยังเหลืออีกสองคนที่ยังไม่พร้อม อ่าเกมเริ่มแล้วเตรียมก็ไม่พร้อมเลย มามาเริ่มกันมาเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเปิดมาชั้นนี้เราจะเจอกับตัวไล่ อืมนี่ โอ้ยอย่าอย่าแหลก นี่ครับผม น้องกอดี้ เฮ้ย ส่งปั๊บ เดี๋ยวดูซิชั้นนี้เราจะเจอกับตัวอะไร โอ้ item โอเคลงรับปลายนี่ชั้นนี้มีปลายนี่ ปลายนี่ลูอี้ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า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 เห็นฉันอย่าเห็นฉัน โอเคลุยรอหน่อยลุยแล้วไม่จะเห็นกูอีกเหรอ อ๋อเราบอกไปแล้วเพราะว่า หืม เอ่อเครื่องนี้ใครมากันคำไว้เนี่ย อ่าไม่เป็นกันนะกันกันแล้วกัน เก็บของ คืออย่างที่บอกนะผม คืออืม โชวิเทนในเกมนี่คือมันไม่น่ากลัวหนมแต่มันน่ารำคาญมากกว่าตัวเล่นในเกมเนี่ย คือมันไม่น่ากลัวแต่มันน่ารำคาญ อ่าคนที่เหลือมาเร็วคนที่เหลือ อืมก็ดี เดี๋ยวเข้าลุย โอเคในนี้ก็ผ่านมาที่สวยอยู่ มาดูว่าเดดี้จะขายอะไร โอ้โหของกากาก ไม่ซื้อหรอก ของห่วยห่วย ซึ่งจะมีตั้งแต่อ่า นาฬิกาไว้เพิ่ม stamina แล้วก็ไม่ใช่ดินาฬิกาเพิ่ม skill check ตัวตัวที่พูดผิด ส่วนอันนี้ก็ไว้เพิ่ม stamina ส่วนอันนี้ก็ air horn ไว้ปิดแต่เวลาเล่นซูเปอร์เทนมา อืม มาแค่สองสิบอะไร เฮ้ย ครั้งนี้ขอนะ มีตัวอะไรตัวที่ ทูเดิลโอ้โหลอกกันได้ไหมเนี่ย มาแล้วไม่สนเรามาปั่นขั้นนั้นมาดีกว่า skill check ของน้องกอร์เดียก็ถือว่าใหญ่นะ skill check ใหญ่อยู่ แต่ว่าดีเลยแหละ แต่นี่บอกกับน้องที่ปั่นเร็วอยู่แล้วก็ถือว่าดี อย่างนึงคือน้องกอร์ดี้คือเป็นตัวอย่างตั้งแต่ ตัวล่อก็ดีปั่นข้าก็ดี เรียกได้ว่าครบเครื่องสุดๆ อืมแล้วใครเป็นคนขังขั้นสุดท้ายอ่ะ อ่าคนที่กลับขั้นสุดท้ายอยู่ไหนเนี่ย ตรงนี้ โอ้โห ไม่หาไม่เจอจริงดิเครื่องอยู่ตรงนี้ โอ้โหเราไปคนขังสุดท้ายแล้วคนที่เหลือไปไหนหมดเนี่ย สรุปคือหาเครื่องไม่เจอจริงดิ เครื่องอยู่ตรงนี้ก็พอเข้าใจแหละเพราะว่าเครื่องบางทีแบบ มันก็ชอบอยู่ที่เนียนๆหรือที่แอบๆคือบางทีเวลาเราก็ ปั่นเครื่องเสร็จแล้วเหลือก็สุดท้ายที่หาไม่เจอ ก็เครื่องมันชอบมาแอบนะผมอันนี้พอเข้าใจได้ สืบแล้วกูหนึ่งหายไปไหนหมดเนี่ยเดี๋ยวบอกแล้วว่าหาเครื่องนั้นอยู่ปั่นเสร็จแล้ว อืมสเปามาเร็วสเปาสเปา มีแค่ตัวเดียวอย่าอย่าบอกว่ามีโรเจอร์น่ะ โอเค อ่าเพิ่ม stamina